อารมณ์ทั้ง16อย่างนี้จงอย่ามีในใจ มีอะไรนะมี1ละโมบโลภมาก2ร้ายกาจ3โกรธ4ผูกโกรธไว้5ลบหลู่คนท่าน6ตีเสมอคือยกตนเสมอท่านเทียมท่าน7ริษยาคือเห็นเขาได้ดีทนอยู่ไม่ได้8ตนีขี้เหนียว9มายาเจ้าเล่ห์10โอ้อวด11หัวดื้อ12แข่งดี13ถือตัว14ดูหมิ่นท่าน15มัวเมา16เลินเล่อนี่เป็นอารมณ์ของใจถ้าอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งใน16อย่างนี้ยังมีอยู่ในใจของเราท่านถือว่าเป็นอุปกิเลสคือความเศร้าหมองของจิตความเศร้าหมองของจิตก็คือจิตเลวถ้าจิตเลวแล้วไปทางไหนล่ะจิตเตสังคิเถทุกติปาติกังขาท่านบอกว่าถ้าอารมณ์ใจเราเศร้าหมองตายแล้วก็ลงสู่อบายภูมิ